ลงเองเพราะว่าอยากอยากฟังเพลงเหล่านี้นะครับเพราะไม่ได้ยินเพลงเหล่านี้มานานมาก ศิลปินคนต่อไปครับ ผมเจอเจ้าตัวเล็กมาตั้งแต่อายุสิบสอง เป็นเด็กที่ตามล่าหาฝันครับเป็นเด็กลูกทุ่ง ทุกครั้งที่เจอ น้องร้องเพลงเก่งมากครับ แต่ว่า มีจุดเสียอยู่จุดหนึ่งที่มันเป็นเป็นจุดใหญ่ด้วย ร้องเพลงเพราะครับแต่หน้าน้องตายมากครับ เพราะตอนที่ผมทำรายการเพลงรายการลูกทุ่งนะครับตอนนั้นเป็นพี่ก๊อตจักรพันธ์เป็นพิธีกร กรรมการก็มีผมมีตั๊กแตนชลดามี สุพจน์ธนสุนทรมีพี่เอกชัยศรีวิชัยมีคุณคัทริยาบรศรีทุกคนเอ่ยปากชมว่าเจ้าเด็กคนนี้
พูดถึงลีโอ
ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาไม่หยุดร้องไม่หยุดพัฒนานะ เด็กคนนี้จะเป็น ตัวแทนที่ทุกคนฝากความหวังไว้ครับ เพราะทุกคนรู้ว่าลูกทุ่ง แท้ๆมันเริ่มหายไป จากประเทศไทย ขึ้นทุกวันแล้ว เดี๋ยวนี้ยังมีเพลงลูกทุ่งอยู่ครับแต่เป็นเพลงลูกทุ่งเขาเรียกว่าลูกทุ่งอินดี้เนาะ ลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่ง ที่ผสมภาคใต้มั่งภาคเหนือมั่งแต่ลูกทุ่งแท้ๆที่เราฟังในสมัย เก่าๆเช่นคุณรุ่งเพชรแหลมสิงห์ชัยสัญญาคุณยอดรักสลักใจ พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อะไรเงี้ยแท้ๆมันหายไป พอเด็กเอามาประกวดปุ๊บ ทุกคนร้องโดยเขาเรียกว่า ตามแบบอะครับ แต่เราสังเกตได้เลยว่าเวลานักร้องลูกทุ่งแต่ละคนที่มีชื่อเสียงพอเราฟังปุ๊บเรารู้เลยว่าใคร อันนี้เป็นสิ่งที่ หายากมาก แล้ววันนั้นเจ้าเด็กคนนี้ ร้องเพลงเหมือนพี่แอลยอดรักสลักใจผสมกับสันติดวงสว่าง เราก็ทุกคนก็พยายามพูดว่า ไม่รู้ลูกเข้าใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเด็กมาก บอกลูก พยายามเป็นตัวเอง การก๊อปปี้เป็นสิ่งดีก๊อปปี้แต่ละคนมาชอบใครชอบลูกเอื้อนของใครเก็บมาแล้วมาสร้างเป็นตัวเองให้ได้ นะครับ จากเด็กที่ตามหาฝันวันนั้นหน้าตาย มาทุกครั้งก็มาพอมายืนร้องเพลงปุ๊บพอตอนพักก็ไปอยู่ลานจอดรถแล้วนั่งหงอยๆอยู่ วันนี้แฟนคลับเขามากมาย เป็นศิลปิน ไม่หมดหนี้ตั้งสองร้อยสมัย แฟนคลับเยอะมาก แข่งจนไม่มีใครแข่งด้วยอะครับ เพราะเก่งเกินไป ต้องคืน ต้องคืนตำแหน่งนี้วันนี้เขาจะมาขอบคุณทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้ลุงลีโอครับ